ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Knt gamer นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minigore นะครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็นเกมแนวผีผีดิบนะฮะเออ เกมแนวผีดิบนะฮะแบบว่ายิงกันเลือดสาดนะฮะตับแตกว่างั้นนะฮะมาเลยนะ ตอนนี้จะมาเล่นเกมกันนะครับ เปิดเพลงกัน ไอสัตว์มาจากไหนสองตัวผีเหี้ยอะไรเนี่ย เก็บปืนก่อน ขออนุญาตเก็บปืนก่อนนะครับ ยิงแม่งเลยเหี้ย อี เอ้ยเอาขวานมาเฮ้ยตัวเหี้ยอะไร อะไรวะ continue ครับมาเล่นต่อนะฮะเอ้ยเอ้ย เอาขวานฟาดนะขวานฟาดขวานฟาดอืม เอาขวานฟาดแล้วกูหนีนะฮะสู้ไม่ไหวนะฮะมันแม่งเยอะจัดนะฮะ อย่าตามมาทำเหี้ยอะไรนะไปนี่เหี้ยเนี่ยตามอยู่ได้นี่ ตามมาทำห่าอะไรนี่อืมอืม อย่าตามครับขอร้องอย่าตามฮะขอร้องนะฮะ เฮ้ยกล่องฟ้าว่ะเก็บกล่องฟ้าก่อน คืออะไร เฮ้ยกล่องฟ้าเก็บเอาขวานมาเฮ้ย กล่องฟ้าอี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 ออกไปเอ้ย เอ้ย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  เฮ้ยอะไรกล่องเขียว จีอืมอืมตายครับโอ้ยไป เก็บปืนปืนปืนเฮ้ย ไป เก็บปืนก่อนมามาไอ้สัส กูไม่กลัวมึงหรอกกูมีปืนเว้ย แม่งตกมาจากฟ้า ตกมาจากฟากฟ้ามึงปล่อยมาทำไม เอ๊ะ เดี๋ยวกดเดินวนโอ้โหดูดิเต็มเลยจุดเต็มเลยฮะเย็ด มาจากไหนของมึงนักออกไป เอ้ยเอาศูนย์หมด เอาศูนย์ก่อนแป๊บนึงเอาปืนก่อน เดี๋ยวกูเอาปืนก่อนเอ้ย อย่าเพิ่งมาครับขอร้องครับอย่าเพิ่งมานะฮะ เอาปืนนะเอาปืนก่อนเฮ้ยขวานขวานเอาขวานมาเอ้ยเอ้ยเอาขวานไปเฮ้ยดอกไม้ว่ะ ดอกไม้โอ้ยดอกไม้ดอกไม้ว่ะเฮ้ยไป เฮ้ยจ๋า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  เอ้ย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 ปืนปืนเก็บปืนก่อน เก็บปืนฮะโอ้ยมาจากไหนมาจากไหนเก็บปืนยิงแม่งเลย มาจากไหนโอ้มาจากไหน อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์แป๊บนึงนะฮะขออนุญาตนะครับ เสียงเพลงมันดัง มันดังไปนะฮะกบเสียงกูหมด กบรัศมีกูนะฮะอุ้ยเอ้ยออกไป แม่งตามมาไม่หยุดเลยนะฮะหืม ตามหลังกูมาเลยมาตามหลังกูมาเอาปืนก่อน กูเก็บปืนเนี่ย ยิงแม่งเลยสัตว์ เฮีย เฮ้ย เฮ้ยออกไป เฮ้ยไอ้ซอมบี้ไอ้มัมมี่ เอ้ย โหกูรวยนะฮะมันบอกอุ้ยรวย โอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ เสียงมันดังจัดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์บอกหน่อยเอฟเฟกต์ ไอ้จ้า อุ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยเอาเลื่อยมาปะแป๊ดเลื่อยป้ามา มา อ้าว มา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  เอาเลยกูมาแป๊ะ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 แมนแมนแมนอุ้ยอุ้ยอุ้ยผีเหี้ยถือขวานอืม วานวานวานแหวนแหวน วานเอ้าไอ้สัส ของหมดของหมดแป๊บนึงเอาปืนก่อนเอานัดเดียวเองไอ้เหี้ย นี่ฮะปืนกูหมดแล้ว แปะแปะแป้นแป้นแป้นอะไรเนี่ย ฟันได้ไหม อาจารย์อาจารย์อาจารย์นี่ทุบปืนแม่งเลยแหละอาจารย์อาจารย์ทุบปืนโอ้โหเวลสี่นะเก็บขวานก่อน อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีขวานอาจารย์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 ชิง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  เก็บดาบโอ้ยปืนปืนยิงแม่งเลยเหี้ย ปาด โอ้ยมัน ว้าจ้าอุ้ยพยาบาลอย่าเพิ่งเก็บ เก็บก่อนไหม เก็บก่อนไหม เก็บไม่ได้ว่ะมันโดดหนี มันโดดหนี อยู่ไหนไอสัตว์พวกเวนไอเวนออกมา มึงออกมาเอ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 าเก็บปืนก่อนโอ้ยคัน มดกัดนะโอ้ย มาจากไหนโอ้โห โอ้โหบอสบอสไม่ได้บอสไม่ได้ บอสโอ้ยเยอะจัดอือหือแม่งรุมกูเลยแต่เด้อมีพวกเยอะไง พวกเยอะไง เฮียกระสุนหมดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยขวานขวานอาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์แขวนนะฮะอุ้ยอุ้ยดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้ อาจารย์ กูแปลงร่างอัสโก เป็นควาย กูแปลงร่างเป็นควายนะฮะจะออกเอาแค่นี้นะ เก็บเงินก่อน เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนอุ้ยอุ้ยตังค์เอ้ยออกไป ออกไป ไอ้เหี้ย อย่ามาเข้าใกล้กู เอ๊ะ ตามมาเฮ้ยหลบก่อน มาจากไหนนักเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะโอ้ย ไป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  อุตส่าห์เดินหนียังตามอีก ไม่จบนะฮะเกมนี้แสนมันยาวนะฮะไม่จบอุ้ยดาบซามูไรแอคแท็ก อ๋อกูได้ดาบอาชิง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 ดาบดาบซามูไร ชิงชิงชิงดาบซามูไร ฟัดให้ตายฟัดให้หมด ชิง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  โอ้โหหัวขาดนะฮะแม่มีรับจากไหนวะหัวขาดฟันอย่างดีนะฮะโอ้ยผีฟ้าไอ้ผีฟ้าอ๋อ ไอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวเหี้ย แม่งมาอย่างปึ๊บตัวหาเลยเนี่ย ไอ้สัสโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดเพื่อนหนึ่งเพื่อนกระสุนหมดกระสุนหมดเพื่อนกระสุนหมดกระสุนหมดออกไป ออกไปกูกระสุนหมดหากระสุนก่อน หาปืนหาปืน ปืนอยู่ไหนจ๊ะปืน ออกไป ออกไป เอาปืนมาให้กู เฮ้ยเจอละเจอปืนละ เจอปืนละ มากูเจอปืนละอืม เฮ้ย มาไอ้เหี้ย กูยิงให้แหลกเลย จ้าจ้าจ้า เป็นไงเป็นไง มามา เหี้ยเนี้ยกูฟันอย่างเดียวมามามาอุ้ยโอ้โห อือหือบอสมึงโกงว่ะมึงโดดทับใส่กูอ่ะ กูยอมไม่ได้จริงๆนะฮะ เฮ้ย จะตายก็ตายอย่างง่ายได้นะฮะ โอ้โหปืนโอ้โห ผีอะไรถือปืน เป็นยูกูยอมแพ้แล้วโอ้โหโอ้โหปืนใส่แม่งจะแรงนะฮะโอ้ย เชี่ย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  เราจะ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 ยิงพวกเองนะยิงพวกเองไป อืมอืมไปไป โอ้โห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  หัวขาดไปนะฮะหัวขาดไป วิ่งหนีก่อนนะฮะไม่ไหวจริงๆนะฮะ ผีมีปืนเนี่ยฮะผมไม่ไหวนะฮะเก็บยาก่อนนะฮะ เก็บยาก็ฟันนะฮะวิ่งหนีนะฮะ วิ่งหนีแล้วก็เจอเงินนะเก็บเงิน ห้าสิบบาทนะฮะซื้อปืนซื้อเหี้ยนะซื้อไปเถอะ อุ้ยติดต้นไม้ติดติดเด็ก ไป กูขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน เดินวนเดินวนยิง แม่งมีโล่อะมันมีโล่กันนะ ไอ้ กูฟัดเอ้ยเฮ้ยช็อต double kill เงินนี่กระจายนะเขาบอกเงินนี่กระจาย กูขอปืนได้ไหม เสียงปืนอะไรที่มันดังอยู่ในหัวกูเนี่ย มึงตายไปแล้วนะมึงอย่าหลอกหลอนกูเลยขอร้อง ออกไป ฆ่าแม่งหมดผีสวะ ผีเหี้ย โอ้ยมาจากไหนกูขอโทษกูขอโทษที่ที่กูด่ามึงขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษ เอ้ยกูขอโทษไอ้ กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูบอกกูขอโทษไง ไม่ไหวจริงๆนะฮะหัวขาดไปนะฮะกูบอกขอโทษไม่ฟังนะ เดี๋ยวกูขอฟันก่อนนะครับเพราะว่า ใช้กระสุนโอ้ยโอ้ยเหมือน อะไรเหมือนขวานมันจะพังเหรอ เฮ้ยเก็บปืนก่อนดีกว่าว่ะเดี๋ยวขวานแม่งพัง เฮ้ยมันเพิ่มได้นี่ว่ะ โอ้ตัวเหี้ยเนี่ย ผีถือลูกซองนะฮะ ผีถือปืนกลไม่พอไม่มีลูกซองด้วยนะฮะ ไป เอ้ยผัวผีก็จัด มึงกะจะฆ่ากูใช่ไหมเนี่ยผีอย่างเงี้ย มึงกะจะแดกกูใช่ไหมมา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  ไม่ได้แดกหรอกฮะ ผีมือโอ้กระสุนหมด อาจารย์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 ตายตายตายคนนึง เอ้ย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  ตายไปโอ้โหกล้ากว่าถือปืนใหญ่โต ตายจนได้โอ้โห กัดกุนเหี้ยอะไรตายให้หมด ไปเก็บของเก็บของ โอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยตายทำไมกูไม่วิ่งทำไมกูไม่วิ่ง อ้าวนี่กูแพ้เหรอ แม่งไม่วิ่งมันไม่วิ่งนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดรับไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อ่านะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ขอให้ฝันฝันดีนะครับบ๊ายบาย